สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการจุฬาวิจัยครับประจำวันเสาร์ที่ 15 สิงหาคม 2552 นะครับ เวลาเดียวกันนี้ครับประมาณ 9:30 นถึง 9:55 นครับที่เราจะนำเสนองานวิจัยภายในรั้วจามจุรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีทั้งวิทยาลัยและสถาบันมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันนำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันโดยผมยศพรพยุงสุวรรณรับหน้าที่ในการดำเนินรายการนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวจากสถาบันการขนส่งจุฬาให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอในหลาย ๆ เรื่องที่มีความสำคัญและเรื่องหนึ่งที่เป็นหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็คือการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในประเทศไทย เรื่องนี้สำคัญทีเดียวนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยบริษัทเอกชนที่ได้รับสัมปทานก็จะนำเข้าขบวนรถไฟฟ้าสำเร็จรูปเนี่ยมาจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากโรงงานประกอบรถไฟฟ้าในประเทศออสเตรีย ก็ทำให้ประเทศไทยต้องเสียเม็ดเงินในการนำเข้าจำนวนมากครับ และนอกจากการสูญเสียเม็ดเงินแล้วเนี่ยยังสูญเสียโอกาสด้วยนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าให้เกิดในประเทศไทย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วครับทางด้านของสสอ คือสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเห็นว่าประเทศไทยน่าจะมีศักยภาพในการพัฒนาให้เกิดอุตสาหกรรมประกอบรถไฟฟ้าและอุตสาหกรรมต่อเนื่องขึ้นภายในประเทศได้นะครับ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่เราจะมาร่วมวิเคราะห์กันในวันนี้ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในประเทศไทย ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เรามีวิทยากร 3 ท่านมาร่วมในรายการวันนี้ครับ ท่านแรกนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร pramual สุธีจารุวัฒนะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันการขนส่งจุฬาอาจารย์ยังเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณอิทธิชัยปัทมสิริวัฒน์ครับเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักนโยบายอุตสาหกรรมรายสาขา1สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมครับสวัสดีครับคุณอิทธิชัยครับ
สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับคุณทินใจงามครับผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟฟ้าและเครื่องกล โครงการระบบขนส่งทางรถไฟขนส่งมวลชน ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในด้านระบบไฟฟ้าและเครื่องกล โครงการระบบการขนส่งทางรถไฟเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และสถานีรับส่งผู้โดยสารอากาศยานในเมืองหรือว่า Airport Link ยังมีประสบการณ์มากมายนะครับ ทั้งดูแลการขุดเจาะระบบไฟฟ้าของรถไฟฟ้าใต้ดิน เป็นที่ปรึกษาให้กับ MRTA ส่วนต่อขยายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยายสีแดง แล้วก็ Airport Link อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ครับ นี่คือวิทยากรทั้ง 3 ท่านที่มาร่วมในรายการวันนี้ครับ สวัสดีทั้ง 3 ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็เรียนถามนะครับ เริ่มที่อาจารย์ pramual ก่อนนะครับ ว่าใน ในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในประเทศไทย ถ้าถามว่าเราสามารถ จะสร้างอุตสาหกรรมประกอบรถไฟฟ้าขึ้นในประเทศไทย ในมุมนักวิชาการอาจารย์มองว่าความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับ
คือจริงๆต้องอยากให้ทางผู้ฟัง มองภาพ อย่างน้อยเป็นสองระดับแล้วกันนะครับ
ครับ
ระดับที่ท่านผู้ฟังส่วนใหญ่จะทราบกันก็คงเป็นเรื่องของการที่มีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้า
ครับ
แต่ในขณะที่อีกมุมหนึ่งของฝ่ายนักวิชาการที่ดูแลด้านที่เกี่ยวกับทางเทคนิคและก็วิศวกรรม เราก็มาสนใจในแง่ของทางเทคนิคในการผลิตแล้วก็ประกอบตัวรถไฟฟ้า ที่ผ่านมาถามว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีความรู้เรามีการถ่ายทอดความรู้แล้วก็มีโรงเรียนมีมหาวิทยาลัยที่ทำการศึกษาหรือถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการผลิตรถไฟฟ้าเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่า
ครับ
ก็ตอบตรงๆเลยว่าไม่มี
อืมฮะ
นะครับเพราะงั้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปอยู่ในตลาดภาคอุตสาหกรรมเป็นคนที่เข้าไปทำหน้าที่อยู่ในการทางเทคนิคในการประกอบในการผลิตพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มาจากฝ่ายทางด้านเกี่ยวกับวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมไฟฟ้าคอมพิวเตอร์หรือศาสตร์สาขาด้านอื่นๆซึ่งหมายความว่าเวลาที่เข้าไปอยู่ที่เนื้องานก็คงต้องอาศัยการเรียนรู้เพิ่มเติมจากบริษัทที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการผลิตการประกอบ
ครับ ครับ อืม ครับ
การติดตั้งโดยตรงนะครับเพราะงั้นในช่วงระยะเวลานี้ครับหลังจากที่ประเทศไทยเองก็เริ่มมีการใช้ระบบรถไฟฟ้าจำนวนค่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรามีใต้ดินเรามี BTS ลอยฟ้าหรืออะไรพวกนี้ครับเพราะงั้นแล้วช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมเชื่อว่าภาคการศึกษาเนี่ยก็คงเริ่มตื่นตัวแล้วว่าถ้าเราได้มีการริเริ่มมาทำการศึกษา
อืมฮะ
ว่า จริงๆแล้วทางเทคนิคการผลิตการประกอบรวมไปถึงการติดตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งวิศวกรชาวไทยช่างเทคนิคชาวไทยน่าจะสามารถทำได้
ครับ อืมฮะ
น่าจะสามารถเรียนรู้ได้เพียงแต่ว่าจะใช้ระยะเวลาแค่ไหนแล้วก็ใช้เงินทุนในการติดตั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องซึ่งเราก็กำลังทำการศึกษาอยู่แล้วก็แผนงานก็คงต้องค่อยๆทยอยออกมานะครับเบื้องต้นคืออยากให้เห็นภาพแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเนี่ยคงค่อยๆคุยให้ฟังเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปครับผม
ครับ ครับ อืมฮะ ครับ ครับเดี๋ยวถามอาจารย์อีกนิดหนึ่งครับว่าจริงๆคือการจะสร้างอุตสาหกรรมในลักษณะนี้มันต้องเป็นการรวมถ้าถามภาษาชาวบ้านคือวิศวกรในหลายๆสาขา
ถูกต้องครับ
มารวมกันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้ถึงจะเกิดขึ้นได้ก็นี่คือส่วนหนึ่งนะครับมาที่คุณอิทธิชัยครับในฐานะสสอนะกับเรื่องนี้ความเป็นไปได้ครับว่าอุตสาหกรรมประกอบรถไฟฟ้าในประเทศไทยมีโอกาสไหมฮะ
อยากจะให้มองพื้นฐานก่อนนะครับว่าจริงๆในขณะนี้เนี่ย ประเทศไทยเราเองเนี่ยเราจัดว่าเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของอุตสาหกรรม
ครับ
ยานยนต์นะครับแล้วก็มีอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเรามีฐานการผลิตอยู่ในบ้านเรานะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยโดยพื้นฐานของประเทศไทยก็ยังมีอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับที่จะมาสนับสนุนเช่นไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับอุตสาหกรรมแก้วนะครับกระจกนะครับแล้วก็ยังมีอุตสาหกรรม
อืมฮะ ครับ
ทางด้านวิศวกรรมอื่นๆนะครับพวกเครื่องจักรกลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่ง จริงๆเรื่องเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์และก็อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ
ครับ
เราเองเนี่ยเรามีความสามารถในการผลิตถึงขนาดที่ว่าเรา ส่งออกได้นะครับโดยในแง่ของมาตรฐานการผลิตเนี่ยผมคิดว่าเราเองไม่ได้ด้อยกว่าทางประเทศอื่นๆนะครับ
ครับ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการที่เราจะเข้าไป support การที่จะเอาตัวอุตสาหกรรมที่เรามีอยู่เนี่ยไปสนับสนุนให้เกิดตัวอุตสาหกรรม รถไฟฟ้าขึ้นมาในประเทศเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีการวางนโยบายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็จะต้องมีอาศัยความร่วมมือในหลาย ๆ อุตสาหกรรมที่จะมาร่วมมือกันทำแต่ผมคิดว่าโดยพื้นฐานแล้วนะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานทางด้านการผลิตนะครับแล้วก็เรื่องคนเรื่องความรู้ความสามารถผมคิดว่าเรามีพื้นฐานที่จะสามารถพัฒนาต่อได้ครับ
ครับในมุมคุณทินนะครับก็น่าจะได้สัมผัสกับอุปกรณ์ที่มีการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเมื่อมามองศักยภาพของประเทศไทยความเป็นไปได้ฮะในการที่จะเกิดอุตสาหกรรมในลักษณะนี้คุณทินมองอย่างไรครับ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เคยทำงานมาหลายๆโปรเจกต์นะฮะทั้งอยู่เมืองนอกมาเกือบเป็น10 ปี แล้วก็อยู่เมืองไทยก็ทำงานที่ BTS อยู่ 6 ปีนะฮะทั้งออกแบบทั้งติดตั้งแล้วก็ operate รถนะฮะแล้วก็มาอยู่ใต้ดินรถไฟฟ้าใต้ดินอีก 6 ปีนะฮะ
ครับ
ก็จากประสบการณ์ณวันนั้นมาถึงวันนี้นะฮะประเทศไทยเราเนี่ย พัฒนาไปได้เยอะในด้านหนึ่งในด้านบุคลากร เมื่อก่อนคนไทยนี่ยังไม่มีความรู้ประสบการณ์ในด้านพวกระบบรถไฟฟ้าเท่าไหร่
ครับ
มาณวันนี้นะฮะพวกเรามี วิศวกรหรือ technician ที่มีทักษะขึ้นเป็นจำนวนมากนะในความรู้สึกของผมเนี่ยจาก
ครับ
มุมมองที่ ในแง่ของเศรษฐศาสตร์นะประเทศไทยเนี่ยน่า จะมีศักยภาพ และก็ มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถที่จะผลิตขึ้นเอง หรือว่าสร้างทรัพยากรมนุษย์ขึ้นมาเอง เพราะตัวรถไฟหรือว่าเทคโนโลยีพวกนี้จริง ๆ แล้วนะเท่าที่ผมสัมผัสมาแล้วก็เคย ร่วมทำงานมาหลาย ๆ โปรเจกต์ผมเชื่อว่าประเทศไทยน่าจะทำได้นะครับ
อืมครับคือน่าจะทำได้ทั้ง3ท่านมองนะแต่ว่าคือมองในด้านเทคนิคนะครับต้องถามคุณทินต่อไปเพราะว่าเรื่องของระดับความสามารถทางเทคนิคด้านวิศวกรรมรถไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยถ้าจะวัดเป็นระดับถามว่าอยู่ในระดับไหนครับ
คือถ้ามองประเทศไทยตอนนี้นะเราเป็นเหมือน user นะฮะ
ฮะ
แต่ว่าถ้ามีการส่งเสริมให้พัฒนาขึ้นมา ให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนามาทำเองหรือผลิตเองนะครับ
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นไปได้ ยกตัวอย่างเช่นตัวถังรถนะฮะตัวถังรถซึ่ง ในต่างประเทศที่เคยสัมผัสมาที่นำมาใช้ในประเทศนะฮะก็ประกอบขึ้นโดยวิศวกรและก็ ช่างที่มีทักษะ
ครับ
man-made นะฮะคือตีขึ้นรูปแล้วก็ทำขึ้นรูปแล้วก็ตัดเชื่อมเป็นลักษณะเหมือนกับ การประกอบรถของเมืองไทยอย่างเช่นของรถบัสรถอะไรนะฮะ
อืมครับ ครับ
ความก็เรียกความยากง่ายไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะ
ครับ
ยกเว้นชิ้นส่วนบางส่วนซึ่งอาจจะ ต้องใช้เวลานิดนึงการพัฒนา
อืมครับ
ส่วนตัวถังนี่ผมเชื่อว่าประเทศไทยนี่ทำได้เลย100%
ครับ
เพราะมันเป็นลักษณะเหล็กคัสซีแล้วก็พวกโครงสร้างพวกเนี้ยซึ่งจะเป็นรูปลักษณะที่ว่าสามารถที่จะตีขึ้นรูปและออกแบบมาจะให้เป็นลักษณะไหนนั่นคือทางด้านของ engineering design
อืมครับๆครับ
นะครับแล้วก็ส่วนที่จะซับซ้อนไปนิดนึงคือว่าอาจจะใช้เวลานิดนึง
ครับ
ในการพัฒนาและก็ develop ตัวนี้ก็คือส่วนของโบกี้หรือว่าส่วนของช่วงล่างนะฮะช่วงล้อแล้วก็ช่วงที่ เรียก suspension นะครับช่วงรับน้ำหนักตรงนี้ถ้าในมุมมองผมเนี่ย เมืองไทยนี่มีศักยภาพทำได้แต่ว่าเครื่องจักรเครื่องกลนี่อาจจะแพงนิดนึง
ครับ
ต้องอาจจะใช้เวลาหรือว่าอาจจะทุ่มเททางด้านในด้านการเงินหรือว่าในด้านเรียกว่ามันสมองเข้าไปอีกนิดนึงครับ
ครับอย่างชิ้นส่วนบางส่วนที่ว่าเนี่ยครับพอจะ ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามันเป็นส่วนไหนยังไงถึงจะต้องมีรายละเอียดเป็นพิเศษแล้วก็ต้องอาจจะต้องศึกษาเป็นพิเศษครับ
ส่วนตัวถังนี่ผมว่าดูแล้วไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็เป็น
ครับ
เหล็กคัสซีธรรมดาแล้วก็ส่วนประกอบของตัวถังเนี่ยจะเป็นลักษณะ เป็นเหมือนเมทัลชีทที่ตีขึ้นรูปแล้วก็เชื่อมแล้วก็
ครับ อืม
ทำพ่นสีแล้วก็ออกแบบตามที่ดีไซน์นะฮะ
ครับ
ส่วนรูปร่างของรถเนี่ยจะให้หน้าแหลมหน้าทู่หรือว่าหน้าลักษณะที่เป็นตัดอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของ engineering design นะฮะ
อืมครับๆ
เท่าที่ดูตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาส่วน ที่ผมมองว่าคือส่วนของบูกี้คือใน คำว่าบูกี้ของผมคือช่วงล่างนะฮะ
ครับ
ไม่ตัวรถช่วงล่างช่วงที่มีล้อ4ล้อในรถหนึ่งตู้เนี่ยจะมีบูกี้อยู่สองบูกี้นะฮะก็มี4ล้อต่อบูกี้
ครับ ครับ
คือ
ตัวนี้ที่เมืองไทย
ขออนุญาตแทรกนิดนึง
นะ
ครับเชิญครับ
ประเด็นนี้เนี่ยครับบางทีสำหรับท่านผู้ฟังที่ไม่ได้มีประสบการณ์หรือมีความชำนาญในเรื่องเกี่ยวกับตัวรถไฟ
อืมครับๆ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟธรรมดาหรือว่ารถไฟขนส่งมวลชนที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยครับ มีคำศัพท์หลายคำซึ่ง
ครับ
ที่ชาวบ้าน พูดง่ายๆแล้วกันว่าชาวบ้านเรียกกันทั่วไปกับนักวิชาการเรียกแตกต่างกัน
อืมครับๆครับครับ
ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของตู้รถไฟ
อืม
ตู้รถไฟ1ตู้เราก็เรียกว่าเป็นตู้รถ
ครับ
ถูกไหมครับเป็นรถ1ตู้1คัน
อืมครับ
รถหลายๆตู้มารวมกันเช่นอาจจะต่อกัน3ตู้
ครับ
เราก็เรียกว่าเป็นรถไฟ1ขบวน
ครับ
ทีนี้ไอ้รถไฟ1ตู้เนี่ยครับมันก็จะมีไอ้ตัวแคร่ล้อที่อยู่ข้างล่างทำหน้าที่ในการวิ่งอยู่บนราง
ครับ ครับ
ตัวแคร่ล้อข้างล่างเนี่ยครับเราเรียกว่าโบกี้
อ้อครับ
แล้วรถไฟ1 ตู้ปกติก็จะมี2โบกี้
ๆครับ
นะครับเพราะงั้นแล้วเวลาที่ถ้าเป็นศัพท์ชาวบ้านเรียกเรามักจะเรียกโบกี้ว่าหมายถึง
หมายถึงตู้รถไฟใช่ครับ
หมายถึงตู้รถไฟ ซึ่ งนั่นเป็นคำพูดที่ชาวบ้านเรียกกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าในภาษาคนทำรถไฟเราจะสื่อว่าตัวโบกี้เนี่ยเป็นแคร่ล้อที่อยู่ใต้ตัวตู้รถ
ครับ อืมครับๆครับ
นะครับเพราะงั้นมัน จะสับสนกันนิดหน่อย ทีนี้สำนวนที่เดี๋ยวเราจะคุยกันวันนี้คงคุยกันในมิติว่าโบกี้เป็นไอ้แคร่ล้อที่อยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้ค่อนข้างในแง่ทางเทคนิคก็อาจจะซับซ้อนนิดนึงเพราะว่ามีเจ้าของเทคโนโลยีในตลาดอยู่พอสมควร
อืมครับๆครับ ครับ
แต่ความยากง่ายในการผลิตเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราลองค่อยๆค่อยๆปรึกษาคุณทินว่า
อาได้ครับใช่ครับ
เราคิดว่าจากประสบการณ์คุณทินเนี่ยเราทำไหวหรือเปล่า
ครับครับดีครับอาจารย์เผื่ออาจารย์จะได้ช่วยขยายความนะครับให้ท่านผู้ฟังได้เห็น ในศัพท์ทางเทคนิคบางคำซึ่งแน่นอนว่าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับจะได้ชัดเจนตรงนี้มากขึ้นเชิญคุณทินต่อเลยครับ
ผมมองส่วนของแคร่เรียกแคร่กันแล้วกันนะครับ
ครับๆๆ
ส่วนนี้มันจริงๆมันจะประกอบไปด้วยเหมือนกับช่วงล่างของรถก็คือมีล้อแล้วก็มีเบรกแล้วมีพวกระบบ ก้ามปูพวกอะไรที่จะเข้ามา
ครับ
material พวกนี้มันจะค่อนข้างจะนั่นนิดนึงคือพิเศษกว่าตัวรถธรรมดาเพราะตัวรถธรรมดาก็คือใช้เหล็กธรรมดาแล้วก็ metal sheet ทั่วไป
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้จะเหล็กที่เกรดดีนิดนึงแล้วก็เทคโนโลยีในการที่จะหล่อหรือจะโมเนี่ย อาจจะใช้เครื่องจักรซึ่งอาจจะมีราคานิดนึง
อืมครับ
ถ้าถามทำได้ผมว่าทำได้ แต่ต้องอาศัยที่ว่าความพัฒนาของพวกเราเนี่ยคือมองในแง่ของที่เราเคยซื้อมาเนี่ย ในประเทศเนี่ยในโลกเนี่ยมันจะมีแค่2ลักษณะนะครับ
ครับ
คือรถไฟที่ใช้อยู่ในลักษณะ ที่รางความกว้างของรางนะครับ แล้วก็ความกว้างของล้อเนี่ยมันจะมี2ที่ใช้นะเป็น
ครับ
meter gauge ก็คือรางกว้าง1เมตรนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกโดยทั่วไปเขาเรียก meter gauge
ครับ
ก็คือรางกว้าง1เมตรวัดจากข้างในนะครับและอีกอันที่ใช้เยอะๆเป็น standard gauge นะฮะ standard gauge นี่คือ
ครับ
ความกว้าง1435มิลนะครับตัวนี้จะใช้เยอะในทั่วโลก
ครับ
แล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ตัวส่วนมากที่จะนำมาใช้ในประเทศไทยจะเป็น standard gauge นะครับ
ครับ
ถ้ามุมมองไปก็คือว่า ส่วนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยทำได้
อืมครับ
ระบบอื่นอย่างในระบบรถไฟเนี่ยมันจะมี รางนี่โอเครางก็เป็นลักษณะรางทั่วๆไปถ้าเมืองไทยเนี่ยสามารถที่จะรีดจะหลอมเหล็กมาได้นะครับ
ครับ อืมครับ
ส่วน <coughs> ของ รถไฟนี่ผมว่า บูกี้นี่เป็นส่วนที่ซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าสามารถที่จะทำได้เพราะบางส่วนเนี่ยเราอาจจะซื้อได้อย่างพวกลูกปืนนี่นะครับ เมืองไทยอาจจะใช้เกรดดีอะไรเราสามารถที่จะหาซื้อได้
ครับ
ลูกปืนล้อแล้วก็พวกเบรกพวกอะไรเนี่ย
อืมครับ
นะถ้าในอนาคตถ้าเมืองไทยจะผลิตผมก็เชื่อว่าประเทศไทยมีศักยภาพนะวิศวกรไทยณวันนี้นะครับที่ผ่านมาผมผ่านมาจาก BTS จากใต้ดินนะครับกว่าเกือบ20 ปีผมเชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยคนไทยมีศักยภาพเยอะวิศวกรไทยเนี่ยที่เข้าไปทำงานอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
อืมครับ
มีศักยภาพเยอะไม่แพ้ฝรั่งฮะและมีความรู้ลึกด้วยเขาทำทุกวัน อย่างทุกวันนี้ผมเข้ามาเป็น set up ใน ของ Airport Link นะครับ
ครับ
มา set up Operator คือทีมที่จะมาเดินรถนะครับ
ครับ
เรา recruit คนเข้ามาตอนนี้นะครับ เราคัดสรรคนเข้ามา และส่วนมากเราจะเห็นว่าคนที่มาเนี่ยมีศักยภาพเยอะ
อืมครับ
เพราะหนึ่งมาจาก BTS บ้างที่เคยทำงาน
ครับ
BTS
ครับ
แล้วก็2มาจากรถไฟฟ้าใต้ดิน 3 มาจากบริษัทผู้รับเหมาที่เคยรับเหมาหรือว่าที่เคย supply ให้แก่
อืม
BTS ผมมีความรู้สึกว่าณวันนี้ที่ผมสัมภาษณ์พวกเขานะฮะเขามีความรู้ลึกและมีศักยภาพสูงครับ
อืมครับเชิญอาจารย์ครับ
ประเด็นนี้เมื่อกี้ได้ยินคำศัพท์ที่คุณทินพูดถึง
อะฮะ
เรื่องระบบราง ผมว่าเพื่อให้ทางท่านผู้ฟังจะได้เห็นภาพตามไปด้วยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมคำศัพท์อีก 2 คำนะครับ ก็คือตัวระบบรางที่คุณทินพูดถึงก็คือตัว
ครับ
meter gauge
ครับ
กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว standard gauge
ๆครับ
ถามว่าตัว meter gauge คืออะไร คุณทินพูดถึงว่ามันเป็นรางที่มีความกว้างประมาณเมตร
อืม
เม็ด
เศษเมตรนิดๆนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งหนึ่งเมตร
ถามว่าผู้ฟังอาจจะนึกไม่ออกว่าไอระบบรางเมตรหนึ่งเนี่ยมันแค่ไหน รถไฟธรรมดาของการรถไฟแห่งประเทศไทยรฟทเนี่ยครับ
ครับ
ทุกสายทุกขบวนเราคงมีโอกาสเห็นรางรถไฟทั่วประเทศไทย
อืม ครับ
รางระบบนั้นเป็นรางระบบ meter gauge
ๆคือ 1 เมตร
ก็คือความกว้างประมาณ 1 เมตรประมาณ
ครับ
1 เมตร ข้อจำกัดมีนิดหน่อยก็คือว่ารถไฟจะแล่นด้วยความเร็วไม่สูงมาก
ครับ
นะครับอย่างมากก็คงประมาณสัก 30-40
100 maximum ไม่เกิน 120
maximum ไม่เกิน 120 นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่ในเมือง
อืมครับ
ครับ
ก็คงวิ่งกันอยู่ที่ประมาณ 30-40 เมตรโดยกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนั้นนะครับทีนี้สำหรับตัวระบบรถไฟฟ้าแล้วก็ระบบรถไฟใหม่ๆที่หลายประเทศใช้กัน
ประมาณ 20 30 ครับ
ครับ
เนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการขนส่งของน้ำหนักเยอะขึ้นต้องการความเร็วในการขนส่งเยอะขึ้น
ครับ
นะครับ ระบบรางก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
อืมครับๆ
ไปใช้เป็นระบบที่กว้างขึ้น อันนี้ความกว้างประมาณ
ความกว้าง1435 1 เมตร
ครับอันนี้เป็น
ครับ
43.5เซน
ความกว้างแล้วเราก็เรียก
คือแสดงว่าต้องกว้างกว่า
กว้างกว่าเมตร
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราก็เรียกระบบรางนี้ว่าเป็นแบบ
หนึ่งครับ
middle gauge
ๆครับ
ครับ
นะครับ
ครับในมุมผู้ปฏิบัติมองอย่างนี้ขอเรียนถามอาจารย์ในมุมวิชาการสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าความสามารถที่อาจารย์ประเมินเทคนิคในด้านวิศวกรรมรถไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ประเมินอย่างไรแล้วก็น่าจะ มองในวิศวกรในช่างฝีมือไทยอาจารย์ประเมินศักยภาพตรงนี้อย่างไรครับ
เบื้องต้นนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีรถไฟ
อา
มาตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 5เรามีการใช้รถไฟมาร่วมเป็น100
อาครับ ครับ
ปี
อืม
นะครับเพราะงั้นถามว่า วิศวกรชาวไทยช่างฝีมือชาวไทยเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบเบื้องต้นเกี่ยวกับระบบรถไฟหรือเปล่า
ครับ
คำตอบคือเรารู้แน่นอน
ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วรถไฟฟ้าที่จะเป็นใต้ดินเป็นลอยฟ้าเป็น BTS เป็นอะไรต่อมีอะไรที่เรากำลังเห็นกันเนี่ย
ครับ
เหมือนหรือแตกต่างจากระบบรถไฟทั่วๆไป
ครับ
ก็คงมีจุดแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเป็นระบบรถไฟรุ่นเก่าๆที่เราใช้กันก็ขับเคลื่อนด้วยระบบดีเซล
อืม
แต่ในขณะที่ระบบรถไฟรุ่นใหม่ๆก็จะขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า
ครับ
นะครับก็ใช้ไฟฟ้าเข้าไปขับเคลื่อนแล้วก็คงมีกลไกการทำงานอื่นๆที่เพิ่มเติมเสริมเข้าไปเช่นการติดตาม ภาษาอังกฤษใช้คำว่ามอนิเตอร์
ครับ
ติดตามตัวรถไปว่ารถ วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่วิ่งไปถึงสถานีไหนแล้ว
อืม ครับ
มาเทียบท่าตรงตามเวลาที่กำหนดหรือเปล่าสามารถขนถ่ายคนได้ปริมาณเท่าไหร่ในเวลาที่กำหนดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือพูดง่ายๆคือการควบคุมระบบการทำงานทั้งหมด
ครับ
พวกนี้เนี่ยก็แปลว่าก็ต้องมีเทคนิคทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าทางเครื่องกลทางระบบตรวจจับหรือเซ็นเซอร์
อืมครับ
หรือระบบคอมพิวเตอร์อื่นๆเนี่ยเข้าไปประกอบเพิ่มเติมซึ่งต้องยอมรับครับเรื่องนี้สำหรับประเทศไทยแล้วก็ถ้ามองโดยภาพรวมก็ยังคงเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีวัสดุมีอุปกรณ์บางตัวซึ่งแน่นอนว่าเรายังไม่ได้มีการผลิตขึ้นในเมืองไทย
อืมครับๆ
หลายชิ้นหลายส่วนเท่าที่ได้ทำการศึกษาเบื้องต้นมานี่นะครับหลายอย่างไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยไม่มีศักยภาพในการทำจริงๆเราทำได้
ครับ อืมครับ
ปัญหามีเรื่องเดียว
คือ
คือความต้องการใช้ หรือ demand เนี่ยมันไม่มากพอ
อืมครับๆครับ ครับ
ในเบื้องต้นถ้าเราผลิตแล้วมี ผู้ที่ซื้อของไปใช้ผลิตชิ้นส่วนบางชิ้นขึ้นมาแล้วมีผู้ซื้อไปใช้เพื่อใช้ในการประกอบไปใช้งานเนี่ยถ้ามันมีน้อย
ครับ
กลุ่มของอุตสาหกรรมที่เป็นฝ่ายผู้ผลิต
อืม
ก็คงไม่สามารถผลิตให้ได้เพราะมันจะไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย
ครับ
ในการลงทุนเป็นเครื่องจักรเป็นอะไรต่อมีอะไรเพราะงั้นที่ผ่านมาในเบื้องต้นเนี่ยครับก็ปัญหามันอาจจะไม่อยู่ที่ทางด้านเทคนิคซะเป็นส่วนเดียว
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของปริมาณความต้องการใช้ด้วย
อื
ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงที่ว่าช่วงระยะนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมทางสสอเนี่ยก็คงจะเริ่มมองเห็นแล้วล่ะ
มๆ อืมครับ
ว่าปริมาณความต้องการใช้กำลังเพิ่มขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยตามแผนนโยบายของทางกระทรวงคมนาคมผ่านโดยสนขเนี่ยนะครับก็กำลังมีการริเริ่มว่าเดี๋ยวจะเริ่มใช้
อืมๆครับๆ
ติดตั้งรถไฟฟ้าเข้าไปถึงตั้ง 12-13 สาย
อาใช่ครับสีต่างๆมากมาย
ตามแผนที่ครับสีต่างๆมากมายที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงอะไรนั่นนะครับ
อืมสีอาครับครับ
ทีนี้ถ้ามันเริ่มมีจำนวนปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นนี้ทางคุณอิทธิชัย
อืมครับ
ก็น่าจะให้ข้อมูลได้เพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าตอนนี้ทางสสอหรือทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
เริ่มเห็นภาพอะไรบางอย่างตรงนี้
อืมครับเห็นภาพยังไงครับ
ครับ อยากจะให้ความเห็นอย่างนี้นะครับว่าในเชิงของทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับเรามองว่า ขณะนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยเรากำลังขยายเส้นทางของการเดิน
ครับ อืมครับ
รถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น BTS หรือว่ารฟม.นะครับแล้ว ในอนาคตก็จะมีของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีโครงการที่จะ พัฒนาเส้นทางต่างๆก็มองในแง่ของโอกาสของการที่ demand เนี่ยนะครับ
ครับ
ในอนาคตเรื่องของระบบโลจิสติกส์ของประเทศเป็นเรื่องที่
อืม
ทุกคนให้ความสำคัญเพราะมันเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ
อ๋อใช่ครับ ครับ
อันนี้ เวลาที่เรามองถึง demand ตัวนี้ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นิดหนึ่งเราอาจจะมองเรื่อง demand เนี่ยมันต่างกับจากเวลาที่เราเห็นสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป
ครับ
demand ที่พูดถึงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นหลักเยอะๆแบบสินค้าอุปโภคต้องมีหลักเท่านี้เท่านี้นะครับเพราะมันขึ้นอยู่มันเป็นลักษณะเฉพาะของทางธุรกิจนะครับว่าธุรกิจให้ผลตอบแทนได้มากน้อยขนาดไหนซึ่ง
ครับ อืมครับ
ในลักษณะของรถไฟฟ้าเนี่ยครับมันเป็นลักษณะค่อนผมมองว่าอาจารย์มองอย่างนี้ผมมองว่ามันเป็นค่อนข้างจะเป็น niche market ก็คือ
อืม
value add หรือว่าเป็นตัว margin ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีมากกว่าสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปเพราะฉะนั้น
ครับ อืมครับ
ปริมาณ demand เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นระดับอย่างที่เราเห็นในแง่ของ การผลิตสินค้าบริโภค นะครับ ซึ่งมองจากตรงนี้แล้วเนี่ยทางจริงๆทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะเริ่มดู แนวนโยบายที่จะวางเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยเราเองก็ได้มีการหารือกับทาง ผู้ประกอบอุตสาหกรรมนะครับเราได้มีการเชิญผู้ประกอบอุตสาหกรรมที่อยู่ในประเทศนะครับทางด้านชิ้นส่วนยานยนต์นะครับทางด้าน
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ด้านไฟฟ้านะครับด้านกระจกด้านแก้วด้านเครื่องจักรกลในหลายๆสาขานะครับต้อง
ครับ
เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าในหลายๆกลุ่มได้เห็นตรงกันว่ามันเป็นโอกาส
อืม อ๋อครับๆ
ณขณะนี้มันเป็นโอกาสนะครับเพราะว่า ถ้าบอกว่าถ้าเราคิดกันในช่วงอื่นมันอาจจะไม่ใช่
ครับ
แต่ช่วงนี้ทุกคนเห็นโอกาสมันเป็น demand ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ
อืมๆ
มันมาถึงแล้วครับ
มันมาถึงแล้วครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าเราปล่อย
อืม
ไม่คว้าไว้เราจะสูญเสียตรงนี้ไป
อืมอืมครับ
มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะต้องมาเริ่มก่อนทำนะครับ
อืม
อันนี้สัญญาณอีกอันหนึ่ง ที่ดีก็คือว่าภาคอุตสาหกรรมเห็นตรงกันภาคอุตสาหกรรมอยากเข้ามาร่วมเมื่อกี้คุณทินได้พูดถึงว่าที่
ครับ ครับ
ได้ถามคุณทินนะครับว่า
ครับๆ
เราจะทำแล้วเนี่ยมันต้องทำได้หรือเปล่าคุณทินได้พูดถึงว่าเราต้องเรียนรู้
ครับ
นะครับเราพื้นฐานเราทำได้เราเรียนรู้นะครับนี่คือถ้าหากว่าเราในทุกๆกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็วางแนวนโยบายร่วมกันนะครับ
ครับ
มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
อืม
คือผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าไอ้การที่เราจะวางนโยบายเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าขึ้นในประเทศเนี่ย มันเป็นเรื่องของความร่วมมือแล้วก็วาง
ครับ
นโยบายอย่างเป็นระบบและก็มีบูรณาการนะครับ
อืม ครับอืมครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับยังไม่จบนะครับท่านผู้ฟังครับเพราะว่าเรื่องของการพัฒนา อุตสาหกรรมการผลิตรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในประเทศไทยเนี่ยยังมีรายละเอียดอีกหลายส่วนด้วยกันนะครับเพราะว่าคงต้องมาถามคุณอิทธิชัยเพิ่มในส่วนของแนวนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างในรายละเอียดว่าอย่างไรนะครับเรื่องของความคุ้มค่าที่เราจะลงทุนในอุตสาหกรรมลักษณะนี้จะคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหน นะครับแล้วก็ประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรกับการมีอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าในประเทศไทยนะตรงนี้เป็นอีกหลายๆคำถามที่คงต้องมาเรียนถามกันในครั้งหน้านะครับวันนี้ขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านครับที่มาร่วมรายการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.pramual สุธีจารุวัฒนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันการขนส่งจุฬาคุณอิทธิชัยปัทมศิริวัฒน์นะครับเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักนโยบายอุตสาหกรรมรายสาขา1สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมครับแล้วก็คุณทินใจงามผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟฟ้าและเครื่องกลโครงการระบบขนส่งทางรถไฟขนส่งมวลชนให้เกียรติมาร่วมรายการทั้ง3ท่านครับขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ฟังด้วยนะครับที่ติดตามรับฟังรายการจุฬาวิจัยในวันนี้ครับติดตามในครั้งหน้านะครับสถาบันการขนส่งจะมานำเสนอในเรื่องนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ